เสียงปรบมือดังๆค่ะ ปรบมือให้กำลังใจลูกๆนะคะ ค่ะชุดนี้ขึ้นโชว์เมื่อไหร่เราก็ประทับใจ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ขนลุกค่ะบางครั้งขนลุกเพราะชุดนี้คู่บ้านคู่เมืองงานประเพณี
กินข้าวค่ำ
กินข้าวค่ำของ
แล้วก็
สูงเนินตั้งแต่สมัยคุณป้าสมชายคีรีวัฒนศักดิ์เป็นประธานสภาวัฒนธรรม 30 กว่าปีมาแล้วค่ะ
ค่ะเมื่อ 30 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ รวมถึงนะคะในงานเฉลิมฉลองนะคะของ พระนอนหินทรายนะคะก็การแสดงชุดนี้ก็จะนำไปแสดงนะคะในทุกๆครั้งนะคะ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านดร.ณัฐกฤษภูคำผู้อำนวยการโรงเรียนสูงเนินท่านรองถาวรมุ่งหมายผลนะคะท่านรองศศิธรพงแก้ววันนี้แล้วก็ท่านรองใหม่นะคะท่านรองมาหมดเลยค่ะวันนี้
ค่ะ โอ้ขอต้อนรับนะคะขอบพระคุณด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
อย่าเพิ่งกลับนะคะ
ค่ะเดี๋ยวห่วงต่อไปเป็นห่วงแห่งความมหัศจรรย์นะคะที่เราจะได้ร่วมกันถ่ายภาพในมิติมหัศจรรย์นะคะ
ค่ะ Sunset
Sunset 1,000 ปีที่ปราสาทโนนกู่
1 ค่ะ
อำเภอสูงเนินประกาศดังๆว่าอำเภออื่นไม่มีนะคะบ้านอื่นเมืองอื่นไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะ
มีบ้านเราเท่านั้น ค่ะ ท่านรองโรงเรียนสูงเนินท่านรองมาทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะอย่าเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพแห่งความประทับใจเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะ
ค่ะท่านรองกสิพัฒน์ยางบุญนะคะรองผู้อำนวยการท่านรองถาวรท่านรองศศิธร
ค่ะ ค่ะ
น้องรองคนใหม่ค่ะขอบคุณพนักงานถือร่มนะคะ
ผอ.ค่ะกองการศึกษานะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะพนักงานถือร่มค่ะผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลสูงเนินค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทีมงานเทศบาลตำบลสูงเนินค่ะ
ทุกท่านเลยค่ะ
ปรบมือให้ท่านดังๆได้ไหมคะปรบมือให้ตัวเองก็ได้ค่ะโดยท่านรองนายกนะคะท่านประธานสภาขอบคุณเครื่องเสียงจาก
ศรีจันทร์
ศรีจันทร์สาวค่ะ
ค่ะซึ่งสนับสนุนโดยท่านนายกป๊อกนะคะ
แล้วก็บัญชารถแห่ค่ะเราไม่ทราบว่าเราจะเรียกชื่ออะไรดีศรีจันทร์แอร์บัญชารถแห่เจ๊หญิงสั่งลุยค่ะได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่าเพิ่งกลับนะคะรอเก็บภาพความประทับใจเป็นภาพประวัติศาสตร์ใน Sunset 1,000 ปีซึ่งปีนี้วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันปฐมฤกษ์นะคะเป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
ในการจัดงานค่ะ แล้วก็มีครั้งที่หนึ่งแล้วย่อมมีครั้งที่สองนะคะ
ต่อไปเรื่อยๆนะคะวันนี้นะคะจะเป็นมิติมหัศจรรย์ที่เราถือว่ากลางวันกลางคืนเนี่ยเท่ากันเราใช้คำศัพท์ว่าราตรีเสมอภาค
ค่ะ
ระหว่าง 22 ถึง 24 กันยายน 2568 ซึ่งจะเป็นช่วงของการส่งท้ายฤดูฝน แล้วจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ฤดูหนาว
ใช่ค่ะ
ทุกท่านสังเกตความมหัศจรรย์เริ่มเกิดขึ้นแล้ว
ทุกท่านสังเกตนะคะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ
ดิฉันขนลุกแล้วนะคะ ขนลุกแล้วค่ะ มหัศจรรย์จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยแต่ด้านหลังของปราสาทนั้นนะคะตอนนี้จะสังเกตว่าฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ
ค่ะฟ้าเปิดแล้วนะคะขณะนี้เราจะมองใกล้จะมองเห็นความมหัศจรรย์นะคะว่า ผู้คนในสมัยโบราณนั้นเขามีการวางแผนยังไงเขาไม่ได้เรียนเรขาคณิต
ค่ะ พิธีกรขนลุกเลยนะคะ
ไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์เราขนลุกแล้วนะคะเป็นการรับรู้ว่าช่วงต่อไปหลังจากเสร็จการรำของลูกๆโรงเรียนสูงเนินในชุดนี้เราจะได้ถ่ายภาพปรากฏการณ์ซันเซ็ต 1,000 ปีปราสาทนวลกู่อำเภอสูงเนินค่ะ
สูงเนินค่ะ
ค่ะซึ่งเราจะเห็นเหลี่ยมคมของมุมปราสาทนะคะ
ค่ะ
ว่านอกจากผู้ที่สร้างสรรค์ในสมัยโบราณ 1,500 ปีมาแล้วเนี่ยตั้งแต่พ.ศ.
ค่ะ
1500 เขาสร้างยังไงนะคะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านดาราศาสตร์แฝงด้วยว่าทำไมเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นหรือดวงอาทิตย์ตกแล้วจะเป็นมุมพอดีให้เราได้ชื่นชมบารมีค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งปราสาทโนนกู่นะคะหรือเทวาลัยอายุ 1,000 ปีที่สูงเนินถิ่นเดิมโคราชนะคะปราสาทโนนกู่นะคะที่ท่านเห็นเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์และฮินดูนะคะสร้างราวพ.ศ. 1500 นะคะโดยพระบรมราชโองการของพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 ปราสาทแห่งนี้นะคะทำหน้าที่คล้ายกับโบสถ์ในศาสนาพุทธใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของผู้นำและชุมชนค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเราจะเห็นว่าพื้นที่แห่งนี้เมื่อ 122 ปีที่ผ่านมารัชกาลที่ 6 ค่ะเมื่อครั้งพระองค์ทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็ได้เสด็จประพาสปราสาทโนนกู่แห่งนี้ด้วยค่ะเมื่อวันที่
ค่ะ
12 มกราคม พุทธศักราช 2446 ค่ะ
ค่ะและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราควรร่วมภาคภูมิใจในท้องถิ่นก็คือพื้นที่นี้คือตำบลโคราชอันเป เป็นที่มาของเมืองโคราชในปัจจุบันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่พวกเราชาวสูงเนินทุกภาคส่วนเลยนะคะได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมส่งตะวันที่ขึ้นและตกนะคะตรงบริเวณกรอบประตูแห่งนี้นะคะนับเป็นเวลานานถึง 1,000 ปี
จึงได้ชื่อว่า Sunset 1000 ที่ปราสาทโนนกู่ค่ะ
ค่ะหลังจาก 22 ถึง 24 กันยายนผ่านไปนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ช่วงของฤดูหนาวซึ่งจะเป็นช่วงที่เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ
ชินนะคะ
ค่ะเราจะมีโอกาสเห็นอยู่ใน 22 23 24 กันยายน
3 วันนี้นะคะ
ค่ะท่านใดอยู่ใกล้ก็มาดูเอานะคะในตอนเย็นๆที่อาจจะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ
ค่ะ ประมาณช่วงเวลาประมาณนี้เลยนะคะ
ค่ะประมาณ 18 นาฬิกาค่ะ ค่ะเราจะเห็นว่าฝนเริ่มจะโชยผ่านไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังปราสาทนะคะแสงสว่างเริ่มเรืองรองขึ้นมาเดี๋ยวสักครู่เราจะได้เห็นความมหัศจรรย์ว่าฟ้าจะเปิดแล้วนะคะตอนนี้เมฆก็จะพัดผ่านไปค่ะ
ค่ะ อย่าเพิ่งกลับนะคะรอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะวันนี้ถือว่าเป็นมหามงคลฤกษ์นะคะเป็น ครั้งแรกนะคะที่ทีมงานทุกๆทีมงานทุกภาคส่วนได้จัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะขอต้อนรับดร.อีฟนะคะคุณแม่ปานทิพย์ค่ะจากโคราชจีโอปาร์คนะคะซึ่งก็เชื่อมโยงกับปราสาทโนนกู่ปรากฏการณ์ sunset 1,000 ปีทุกอย่างที่เกิดในสูงเนินล้วนเชื่อมโยงต่อกันนะคะแล้วก็เป็นช่วงโอกาสที่เราจะประเมินซ้ำสถานภาพโคราชจีโอปาร์คนะคะซึ่งจะทำให้เราเกิดความรักในถิ่นกำเนิดมากขึ้นค่ะ
ค่ะเกิดความภาคภูมิใจในถิ่นกำเนิดด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะทุกท่านจะสังเกตว่าตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ
สวยงามมากค่ะอลังการเหมือนเดิมค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ stop ก่อนนะลูกนะอดทนเอาค่ะขอ stop.